หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
น้าพวงอยากร้องเหรอ
เพลงอะไรว่ามาเลย
ให้แกร้องก่อนก่อนที่แกจะไม่ได้ร้อง
นี่ผมไม่ได้ฟังเพลงแนวนี้มานานแล้วผมอยากฟังพวกแนวเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิต
ได้เพลงอะไร
ร้องได้เหรอ
เพลงอะไร
เอาเพลงเก่าๆของ อัศนีพลจันทร์
โอ้ได้เพลงอะไรนะ
เดือนเพ็ญเดือนเพ็ญ
ขอดนตรี เดือน12น้ำนองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
โอ้ยเดี๋ยว
เหรอ
มันคนละเพลง
เอามันยังไงนะ
โอ้หน้าด้านร้องไปตะครึ่งเพลงนะเอา
ก็นี่ไงเดือนเพ็ญไง
นี่มันเดือน12แกจะไปลอยกระทงเหรือนะพวง
เอาเดือนเพ็ญมันขึ้นไง
ร้องได้ไหมเนี่ย มันคนละเพลงกัน
มัน ขึ้นยังไงล่ะ
เมื่อกี้นี้นะพวง
เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอลาม
อ๋อใจร้องเพลงนี้
เมื่อกี้เนื้อพวงร้องผิดคนละเพลงนะครับเปลี่ยนการร้องใหม่เขาจำได้คอมเมนต์เขาจำได้
แล้วก็ไม่บอก อ๋อโอ้ โหจำได้เนาะคอมเมนต์มาไวมากเลย เดี๋ยวก่อนไอเดือนเพ็ญสวยเย็นไม่ได้เนื้อ
เอาแล้วก็ไม่บอกโอ้โหมายืนร้องเราก็คิดว่าร้องได้
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวผมบอกเนื้อให้
อ๋อดีดีดี
ผมเป็นคนขอผมก็ได้เนื้ออยู่แล้ว
ได้บอกนี่อยากร้อง
ถ้าอย่างนั้น งั้นดนตรีมา
ฟังนะฟังนะฟังกันแล้วนี่ไปเลย
เดือนเพ็ญเดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญ
สวยเย็นเห็นอลาม
สวยเย็นเห็นอาราม
นภาแจ่มนวลดูงาม
นภาแจ่มนวลดูงาม
เย็นชื่นน้อยยาม
เย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา
เมื่อลมพัดมา เมื่อลมพัดมา
แสงจันนวล
แสงจันนวล
ชวนใจข้า
ชวนใจข้า
คิดถึงถิ่นที่จากมา
คิดถึงดินที่จากมา
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา
จ้า
โอ้นี่
ไปแซงกันตอนไหนวะเนี่ย
ใครบอกใครวะ
แป๊บเดียวจะจบเพลงอยู่แล้ว
บอกอยู่ดีๆทำไมหายไปซะแล้ว
มันต้องเพลงมันๆเนี่ยเพลงอย่างนี้มันช้าคนเนี่ยคนดูจะหลับเอา
เอาเหรอ
มันๆนะเพลงมันๆได้ไหม
เพลงมันๆใช่ไหม
คุณลองกอง
คุณลำไย
พี่ คุณ
ได้ไหมได้ไหม
คุณลำไยผมเนี่ย ร้องธรรมดาเพลงมันเก่าแล้วมันไม่น่าสนใจหรอกต้อง
จะร้อง
น้าพวงร้องเพลงนี้เนี่ยน้าพวงเขาร้องสุดยอดมาก
สุดยอดยังไงฮะ
ร้องเพลงคุณลำไยแต่ใช้อักษรสัมผัส for fun
ก็มันร้องเขาเรียกสัมผัสอักษร ร้องได้
ใช้ for fun ตัวเดียวเป็นเพลงคุณลำไยได้
ครับเพราะ
ใช่
เฮ้ย
สมัยนี้ร้องเพลงมันต้องร้องให้ชัดถ้อยชัดคำอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงดิ
ครับ
ทำได้เหรอ
เอาทำได้สิ
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
จะตกใจอะไรขนาด้นั้น
โอ ย จะสนใจอะไรนักหนา
ผมไม่อยากเชื่อจะทำได้ถ้าร้องดีเดี๋ยวมีตบรางวัลพี่
ได้ ถ้าร้องไม่ดีอ่ะ
เดี๋ยวลากไปตบในส้วมเลย
โอ้โหตบเสม็นเลย
ถือว่าโกหกผู้ชมที่เขาดูทางบ้านอยู่
ไม่โกหกไม่โกหก
อ่ะฟังดูครับผลงานเพลงคุณ
คุณลำไยอักษรฟอฟัน
ครับ ครับ
ฟอฟัน
ครับ
โอเคอ่ะฟังดู
อำลาไรนาบัวฝายฝนฝายมาอยู่ห้วยฟางอยู่ฟรีเนื้อที่ไม่ฟางมาอยู่ห้วยฟางได้ปีฝ่าฟ้าย้ายมาที่ตาพันฝายมาขายฟักแฟงแตงฟ้าชีวิตเฟงฟาง
เฮ้
ยังไม่เป็นฝั่งเป็นฟ้าตะพานไฟอยู่ได้เดือนฝ่าต้องย้ายมาใต้ตะพานแฝ
อ๋อมาอยู่แถวนี้
น มาอยู่ที่ตะพานแฝนรถลาก็แล่นกันฝักไฟ
เฮ้ ชะ
แต่ว่าที่ตะพานไฟเขามีรถไฟฟ้า
อ๋อ
ชีวิตแต่ฉันเหมือนเดินฟั่มก็อยู่กับฟาร์มเพ้อฝัน
เออ ชะ
ตั้งหน้าฝ่าฟันเลิกฝันจะดีฝ่า เงินก็ฝืดจะบ้านก็แฝะแทบจะแทะข้างฝาเช้าฟาดฝัดฟักจะฟาดฟักฝันเช้าฟาดฝัดฟักจะฟาดฟักฝันบางทีก็ฟาดต้มจืดแตงฝา
ฮะ
โอ้ พอเถอะพอไฟ
โอ้ยไม่ต้องมาพ่อเราจะด่ากูไอ้ไฟก็
โอ้โห โอ้โหอักษรสัมผัสฟอร์ฟันทั้งนั้นเลย
ฟอฟันทั้งเพลงเลย
โอ้ยเปลืองน้ำลายว่ะเพลงเนี้ย
แล้วน้าพวงร้องเพลงดีอะเนี่ยร้องเพลงเก่งแล้วได้หลายแนวเลย
จริงป่ะ
อยากฟังเก่าๆบ้าง
เก่าๆก็ต้องสุรพลสมบัติเจริญสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ไม่มีแต่คนตายอย่างเดียวเพลงที่พี่ร้องเนี่ย
เอ้ยคุณลำไยยังไม่ตาย
เฮ้ย ยังไม่ตาย
สุรพลน่ะ
ครับได้
ได้เหรอ
ครับ
อ่ะขอฟังหน่อย
ฟัง
สิ้นสุดกันที
สิ้นสุด นี่เลย
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ
โอ้ ดำเนิ นเธอสวยเหลือเก
ซาบซึ้งสวงในิ
นดำเนินของพี่
อกเรา
ในโลกนี้
โบราณท่านว่า
พี่ขอรักเธอคนเดียวไม่ลื
บรรดาช้างสางงูเห่า อีกทั้งข้าเก่าเมียรักท่านเปรียบไว้หนักอย่าได้
ม โอ้ดำเนิ นเธอสวยเหลือเกิน
โอ้ยมันเรื่องอะไรกันคุณเนี่ยจะมา
ไม่ร้องต่อละกำลังวุ่นวายอยู่เลย
ผมวุ่นวายมันร้องอะไรเนี่ยก็
ทำไมฮะ
นี่มันเวทีของสุรพลสมบัติเจริญเวทีของผม
อ้าวแล้วคุณคิดว่าคุณร้องเป็นคนเดียวหรือไงแล้วผมก็ชอบสุรพลเหมือนกัน
อ้าวเฮ้ย
เอานี่ FC สุรพลทั้งคู่เลยเหรอฮะ
อ้าวผมนี่ก็ FC สุรพลผมอยากจะร้องเพลงโอ้ดำเนินนี่แฟนคลับเขาขอมาจากทาง
ไม่
YouTube
อ๋อของคุณขอมาทาง Facebook
เออยังไงผมร้องก่อนนะ
เอางี้
เฮ้ยไม่ได้
คุณจะร้อง เอาไง
นี่ YouTube ขอมาก่อน
แล้วคุณจะร้องก่อน
ผมจะร้องก่อน
เอายังไงดีอะ
เออผมร้องทีหลังดีกว่าผมร้องก่อนไม่เอา
ไม่ได้ผมต้องร้องก่อน
ไม่เอาผมร้องทีหลัง
ผมต้องร้องก่อนสิ
ผมร้องทีหลัง
แล้วจะเถียงทำไมวะเนี่ยโธ่
เอางี้
โอเคอ่ะ
คุณร้องทีหลังก่อน ให้มาร้องก่อนทีหลัง
ได้
เออ โอ้
โอ้ยงงกันไปใหญ่เลย
งง
เอางี้ไม่งงไม่งง
อ่ะ
ร้องพร้อมกันเลยแต่ให้ร้องคนละท่อนจะได้ไม่เอาเปรียบกัน พี่ร้องเพลง
เออ
น้ำตาจ่าโท
ครับ
คุณร้องเพลงอะไรฮะ
ดำเนินจ๋า
โอเคครับคนละท่อนนะฮะ
ครับผม
อาจจะได้ไม่เกี่ยงกันไม่แย่งกัน
สิ้นสุดกันที่
โอ้ดำเนิน
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี
เท่านี้ก็สาแก่ใจ
่ ในโลกนี
ซาบซึ้งสวงในอกเรา
้ พี่ขอรักเธอคนเดียวไม่ลืม
โบราณท่านว่า บรรดาช้างสารงูเห่า
โอ้ งูเห่า
<laughs>
อุ้ย งูเห่ามันเลื้อยเข้ามาบ้านผมฮะ
ไปยุ่งอะไรเขาคนละเพลงกัน
ข้างหู สมาธิผมเสียหมดเลยฮะ
สมาธิไม่ดีเอง
ถ้างั้นผมขอเปลี่ยนนักร้องแล้วกันผมไม่ร้องสุรพลก็ได้
จะร้องของใครฮะ
ผมร้องของยิ่งยงยอดบัวงาม
อ๋อเอาถนัดเลยเอาถนัดเลย
เจ้าของฉายานักร้องชี้นิ้วเนี่ย
ชื่อเพลง
หนุ่มสุรินทร์รักสาวสุราษฎร์
ผมก็น้ำตาจ่าโทผมแฟนพันธุ์แท้สุรพล
เอาเพลงเดิมเลย
สมบัติเจริญ
โอเคคนละท่อนเหมือนเดิมนะอย่าแย่งกันนะคนละท่อนนะ
ครับครับ
ใครขึ้นก่อนใครขึ้นก่อน
อ้าวขึ้นก่อนเลย
ผมขึ้นก่อนเลยนะ พี่หนุ่มสุรินทร์
สิ้นสุดกันที่
หลงรักอยู่พินบ้านดอน
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
ใช่พี่จะมาหลอกหลอน
เท่านี้ก็สาแก่ใจ
สาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี
ซาบซึ้งสวงในอกเรา
อาน้องสวยจังหู
หนวกคู่จังฮี่ โอ้ย
ทำไมครับมายุ่งกับเพลงผมทำไมฮะ
แหม คุณสองคนนี่เก่งมากนะ
ครับผมเอา
มุก 15 ปีที่แล้วคุณยังจำกันได้
ไม่ใช่โอ้โหยิ่งยงมันหินลำโพงมาทางสุรพลนะครับ
โอ้โหหินลำโพง
หันลำโพง
หันไปที่อื่นดิ
งั้นผมร้องทางนี้นะ
เออ
น้องสวยจังหูโฉมตรูน่ารักสิ้นดีบ่องสละเนียงนั้นเท่าชีวี
ชะ
โจยขเนียงกระดอทำทำ
คุณมาเขมรบ้าน
โอ้ย
คุณเอครับผมบอกตามตรงนะคุณ
ครับ
ราชวังพัง
ปราสาท
ประสาทเสีย
คุณพวงร้องเพลงสุรพลเนี่ยโอเคใช้ได้
ครับ
ครับ
แต่คุณร้องเพลงแนวนี้ไม่ได้
ทำไมฮะ
เพราะคุณมันวัยรุ่นเกินไปอย่างคุณต้องร้องเพลงแนวพวกติ๊กชิโร่อะไรเงี้ยเสียงมันจะคล้าย
เอาคุณรู้ได้ไงว่าผมร้องติ๊กชิโร่เหมือน
เมื่อก่อนผมดูคุณประจำผมชอบเลยคุณเป็นเงาเสียงของติ๊กชิโร่ได้เก่งมาก
ครับ
เอาง่ายๆพี่พวงไม่เชื่อใช่ไหมแค่การพูดก็เหมือนแล้วเหมือนติ๊กแล้วลองโชว์การพูดโชว์ตรงนี้เลย
ก่อนจะพูดให้เหมือนติ๊กเนี่ยนะ
ต้องทำยังไงฮะ
ต้องทำหน้าให้เหมือนติ๊กก่อน
อ๋อต้องมีใบหน้าด้วย
ใช่ครับพี่ติ๊กเขาจะหน้าตามีเอกลักษณ์มาก
ยังไงฮะ
คือคางจะต้องยื่น
อ๋อ
อย่างงี้ฮะติ๊กชิโร่
ปากยื่นคางอ๋อปากล่างต้องยื่นด้วย แล้วพูดยังไงฮะ
ตาต้องโตๆด้วยตา
โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีครับแฟนๆติ๊กชิโร่โตชิริกไม่เจอกันนานสบายดีกันไหมครับว้าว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 
เฮ้ย เหมือนนะคล้ายเลย
ติ๊กชิโร่
อ่า
เอาน้าพวงลอง
โอ้ ยอยากทำได้
ไม่ยากพี่ไม่ยากเนี่ยไม่ยาก
ทำไงบ้าง
เขาแนะนำเทคนิคเลย
เป็นยังไงเป็นยังไง
เดี๋ยวกลับไปทำให้ลูกดูลูกชอบเลยพี่
ปากยื่น
ปากยื่น
ยื่นอีกยื่นกว่านี้อีก ตาโตโตตาโตโต
ยังไม่โตเท่าไหร่เอาใบ มีใบกระท่อมอะไรมีไหม
ไม่มี
เอาถ้ามีเอาไปทิ้งถ้ามีเอาไปทิ้งเดี๋ยวตำรวจมาเจอ
แต่อยู่ในกระเป๋านะ
ทิ้งไปแล้วไม่มีแล้ว
ทิ้งไปแล้ว
เอาปากยื่นปากยื่นตาโตโตตาโตโต ไหนเราพูดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แกเหมือนหมาปักหมดนะพวง
มึงนี่ช่างเปรียบเทียบ
ไม่มีผมมันเลยดูไม่คล้ายไง
ไม่เหมือน
ดูเนี่ยดูทำดูเขาทำแล้วดูเขาร้องเนี่ยทำแล้วร้องเนี่ย
ลอง
ฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแรง
เดี๋ยว
ฟ้า
นี่
ฟ้ายังมีมน ฟ้าลุ่งสุราวดีคืนนี้
นี่
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ